爱打小报告的小狐狸จิ้งจอกน้อยขี้ฟ้อง 一天早晨，小葫芦叫小灰猫一块儿去上学。เช้าวันหนึ่ง จิ้งจอกน้อยขอให้แมวสีเทาตัวน้อยไปโรงเรียนด้วยกัน 这时，小灰小葫芦跑到老虎校长前面说：“校长，校长，小灰猫不讲卫生，不洗脸就来上学了。”ในเวลานี้จิ้งจอกน้อยวิ่งไปหาครูใหญ่เสือแล้วพูดว่า อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ เจ้าแมวสีเทาตัวน้อยไม่สนใจเรื่องสุขอนามัย และมาโรงเรียนโดยไม่ล้างหน้า 从那往后，小灰猫再也不跟小葫芦一块儿上学了。ตั้งแต่นั้นมา เจ้าแมวสีเทาตัวน้อยก็ไม่ยอมไปโรงเรียน พร้อมกับเจ้าจิ้งจอกน้อยอีกเลย 过了几天，在一次游戏课上，小鸟和小花狗为了争一串樱桃而吵起架来。สองสามวันต่อมาในชั้นเรียน นกน้อยและหมาน้อยทะเลาะกันเรื่องแย่งเชอร์รี่ 小葫芦见了，连忙跑到办公室报告校长。后来，小花狗和小鸟受到了校长的批评。เมื่อสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยเห็น เขารีบไปที่สำนักงาน เพื่อรายงานอาจารย์ใหญ่ ต่อมาทั้งหมาน้อยและนกน้อยก็ถูกอาจารย์ใหญ่ทำโทษ 从那往后，小花狗和小鸟总是躲开小葫芦。ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหมาน้อยและนกน้อยก็ไม่คบหาจิ้งจอกน้อยอีกต่อไป从此小葫芦再也不打小报告了。他和小鸟、小花狗和小灰猫又开开心心地一块儿玩了。ต่อจากนี้ไป เจ้าจิ้งจอกน้อยก็จะไม่ขี้ฟ้องอีกต่อไป เขากับนกน้อย หมาน้อย และแมวสีเทาน้อย เล่นด้วยกันอีกครั้งอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ